สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา A Piece
นึกว่างู
ใส่แมสไหมใส่แมสไหม
of Pizza ถ่าย vlog กันนะคะวันนี้มาทำงาน
ทำงานอะไรคะวันนี้
ก็ถ่าย challenge กันนะคะ challenge K-pop ค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็คือเพิ่งถ่ายเสร็จใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งไปสอย่าเพิ่งไป
ใช่
spoil เขาสิถ้าเป็น
นึกว่าใครโดนก็
challenge อะไรก็แบบอย่าลืมติดตามนะคะ
ก็เอ้า ก็นี่ไงก็เป็นเบื้องหลังเป็น vlog
ก็คือ
ก็
เล่นๆใช่
หัวทะลุกล้องหัวทะลุกล้อง
ดู ก็ก็ย่อสิ นี่คนคนถือกล้องแขนสั้นค่ะ อุ้ย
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 มูลี่
อุ้ย
บูลลี่เหรอ
ขอโทษค่ะ
มูลี่ มูลี่
ขอโทษค่ะฉันเจ็บ
ไม่เป็นไรนะคะ
คุณเหมียวขิงเป็นยังไงบ้างคะ คุณเหมียวขิง
อ๋อ ไหวไหวไหม
คุณเหมียวขิงเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ
ขอให้คุณเหมียวขิง
ไหวไหม
อุ้ย
หลับอย่างสบายนะคะ
เรามีเสบียงด้วย เรามีเสบียงด้วยไปดูเสบียงกันเถอะเสบียงที่เรากินไปเสร็จแล้วเหลือเหลือแต่
เราไปดูเสบียงกันดี
ค่ะ
ข้าว
กว่า
วันนี้เราไปดูเสบียงของเรากันนะคะ วันนี้พวกเราสั่งพิซซ่ามาทานนะคะ
แทนกล้องแทนกล้อง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณเหมียวก้อนเลี้ยงนะคะ
ตลก ไม่ไม่งานแล้ว
เหมียวก้อนไม่เลี้ยงเหรอคะ สวัสดีเจ้าของหอพักสวัสดีค่ะ
เจ้าของคอนโดนะคะ
ฮะ
คอนโดสี่สี่สิบล้าน
สุดร่ำรวยนะคะ
คอนโดสี่สิบล้าน
เป็นห้องที่ไว้ถ่าย challenge ของพวกเรานะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปมอนะคะ มีเรียนเอ่อกี่โมงคะ
เที่ยงครึ่งค่ะ
ตอนนี้กี่โมงคะ
เที่ยง
ตอนนี้เที่ยงตรงนะคะ ซึ่งเดินทางจากจากคอนโดไปมอสอง
สองกิโล
สองกิโลค่ะ
กิโลกว่า
ค่ะ แต่ว่าเพิ่งตอนนี้เที่ยงค่ะ แต่ว่าเรียนเที่ยงครึ่งค่ะไม่เป็นไร
ก็ชิวๆ
นะคะ ก็ชิวๆไปค่ะทุกคน
มีกันบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ค่ะ
บ้านหรือเปล่า
ตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนๆแต่งหน้านะคะ เตรียมพร้อมไปมอ เพราะว่าวันนี้มีเรียน
เราแต่งหน้าแล้วเหรอเราอะ
ยาวๆ
ถึงหกโมงครึ่งเลยอ่ะ
แต่งแล้วค่ะ
วันเนี้ย
วันนี้แต่งแล้วค่ะ
แต่งงาน
แต่งหน้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่มอนะคะ บ๊ายบาย
เขารู้แล้วเนี่ยว่าเราอยู่ม